สวัสดีครับพ่อกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์นะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการพยากรณ์ชะตาของชาวลัคนาราศี เมถุนนะครับในช่วง 15 ถึง 31 นะครับ ตุลาคมดวงชะตาการงานการเงินความรักสุขภาพของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับผมก็มาบอกแนวโน้มดวงชะตาให้กับคุณนะครับตลอดชาวลัคนาราศีพฤษภ ราศีเมถุนนะครับในด้านของการงานนะครับชาวลัคนาราศีเมถุนการงานของคุณนั้นมีโอกาสที่ดีเข้ามานะครับนั่นหมายถึงว่าโอกาสต่างๆทางการงานนะครับของคุณนะครับจะหยิบจับทำอะไรต่างๆทางการงานมีความสำเร็จเป็นอย่างดีชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ นะที่รอ สอบรอแข่งขันนะครับถ้ามีการสอบการแข่งขันในช่วงนี้นะครับจะ สำเร็จนะครับจะสำเร็จในที่สุดนะครับช่วงนี้เหมาะที่จะพัฒนาตัวเองทบทวนองค์ความรู้นะครับใฝ่หาความรู้ต่อยอดตัวเองนะครับและดำเนินกิจกรรมต่างๆที่ทำให้ตัวเองนั้นมีปัญญาเพิ่มพูนนะคุณอาจจะได้ศึกษาเรียนรู้สิ่งต่างๆมากขึ้นได้อ่านมากขึ้นได้พัฒนาปัญญาพัฒนาความคิดมากขึ้นนะครับช่วงนี้การงานของคุณมีโอกาสได้จับงานใหญ่โครงการใหญ่หรือมีโอกาสอะไรบางอย่างเข้ามานะครับท่านใดเป็นนักค้านักขายนะครับหรือทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นพยาบาลเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นนักวิจัย นะครับนะหรือว่าเป็นทำงานด้านกฎหมายทุกรูปแบบนะครับในช่วงเดือนนี้ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะครับคุณจะหยิบจับทำอะไรจะมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือกับคนอื่นเป็นพิเศษ ชาวลัคนาราศีเมถุนนั้นนะครับนะช่วงนี้เนี่ยนะครับงานของคุณนั้นนะครับจะทำอะไรจะมีเครดิตนะครับนะโดยเฉพาะอาชีพที่ผมบอกไป นะครับแต่ว่าถ้าไม่อยู่ในอาชีพนี้นะครับก็พอไปได้นะครับนั่นหมายถึงว่ายังมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือในกลุ่มงานในเครืองานในกิจกรรมที่คุณดำเนินไป สติปัญญาต่างๆของคุณจะเริ่มเปิดขึ้นนะครับนั่นหมายถึงว่านะครับคุณจะดำเนินอะไรมีโอกาสคิดถูกทำถูกลงทุนถูกวางแผนถูกหรือคุณมีแผนการจะทำอะไรในอนาคตนะคุณกำลังเดินไปหาเป้าหมายอะไรบางอย่างในช่วงนี้นะครับต้องบอกว่าปัญญาของคุณนั้นจะส่งให้คุณไปถึงเป้าหมายได้ดีเลยทีเดียว นะครับดาวศุภเคราะห์นั้นทำมุมที่ดีต่อดวงชะตา ชาวลัคนาราศีพฤษภ นะครับบางท่านยังมีเรื่องเครียดเรื่องงานหรือหนักเหนื่อยเรื่องงานเกิดขึ้นนะครับนะในดวงชะตายังเอื้อให้ชาวลัคนาราศีไม่ใช่พฤษภนะเมถุนชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยบางท่าน ดาวเนี่ยเอื้อให้คุณเกิดรายได้พิเศษในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะไปก่อไปสร้างหรือมีงานพิเศษบางอย่างเข้ามาแล้วมันเป็นลาภผลเป็นโอกาสที่ดีให้กับคุณ นะครับนะในดวงชะตานะครับบางท่านจะได้จับงานยากนะครับคุณก็จะสามารถที่จะทำมันได้มีผู้ใหญ่มอบงานยากๆให้หรือได้รับงานที่ท้าทายเข้ามามันจะแปลอีกอย่างหนึ่งว่าชาวลัคนาราศีเมถุนจะมีคนมาจ้องจับผิดคุณในกิจกรรมทางการงานมีศัตรูในที่ทำงานในช่วงนี้มีศัตรูเกิดขึ้นในสำนักงานในที่ทำงานในกิจกรรมที่คุณดำเนินไป นะครับคุณก็ต้องลอง นะครับไปดูก็แล้วกันนะมีคนคอยอิจฉาทิ่มแทงเลื่อยเก้าอี้คุณในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะครับนะแต่ว่ามันทำอะไรคุณไม่ได้นะช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุ้มภัยดวงชะตาชาวลัคนาราศีพฤษภ นะครับที่มีรายได้พิเศษจะทำเงินได้มากขึ้น นะจะมีโอกาสดีๆทางการเงินชาวลัคนาราศีพฤษภ เมถุน <laughs> ผมก็เลยเป็นพฤษภตลอดเลยนะครับต้องขออภัยชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับนะในด้านของการเงินดาวศุกร์ก็โยกหน้าให้กับดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลัง นั่นหมายถึงว่าการเงินการทองของคุณนั้นจะมีโอกาสดีๆเข้ามาท่านใดขาดเงินนั้นจะมีตัว ทำให้ก่อให้เกิดเงินนะครับมีคนเอาเงินมาให้ได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือทางการเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้ นะครับในดวงชะตายังเอื้อให้ชาวลัคนาราศีเมถุนนั้นนะครับในดวงของคุณจะเนื้อหอมเป็นพิเศษหญิงนางใดที่โสดอยู่นะครับจะมีชายเข้ามาหวังปลุกปั้มคุณจะมีชายเข้ามาหวังปลุกปั้มจับคุณนะครับไปปลุกปั้มนะมันคิดอย่างนั้นเลยนะครับช่วงนี้อย่าไปเชื่อใครนะครับอย่าไปเชื่อใจใครนะครับอย่าไปไหนมาไหนกับผู้ชาย2ต่อ2นะผู้หญิงนะครับช่วงนี้คุณเนื้อหอมมากนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับดวงชะตาในช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะทะเลาะกับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานหนักมาก นะครับคุณอาจจะทะเลาะ นะครับทะเลาะโต้แย้งขัดแย้งนะครับหรือมันยังหมายถึงอย่างนึงว่าเพื่อนดีๆจะเมื่อเจอกันแล้วจะได้ไปอยู่ไกลกันห่างกันอยู่ไกลกันนะครับไม่ได้เจอกันนะครับเมื่อเจอกันแล้วก็มีเหตุบางอย่างให้ต้องจำใจต้องจากกันนี่คือภาษาดวงดาว นะแต่ชาวลัคนาราศี เมถุนนั้นนะครับคุณมีโอกาสได้สิ่งดีๆจากคนใกล้ตัวบางคนนะครับเช่นเขามาเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารคุณนะครับนะเขามาให้ความพึงพอใจทางจิตคุณนะครับ นะในดวงชะตานะครับบางท่านจะมีโอกาสดีๆบางอย่างจากคนในครอบครัวคนที่เป็นเครือญาติเช่นเขามาช่วยเหลืออะไรบางอย่างของคุณนะครับช่วยเรื่องงานช่วยเรื่องเงินช่วยเรื่องภาระส่วนตัวหรือให้คำปรึกษานะครับหรือเอาอะไรบางอย่างมาให้นะครับเช่นเป็นหนังสือเอกสารนะครับมาช่วยเหลือในกิจกรรมบางอย่างที่คุณไม่คาดคิดว่าจะได้รับการช่วยเหลือจากเขา นะช่วงนี้เนี่ยคนในครอบครัว ญาติพี่น้อง จะให้ลาภผลเลขอายุแม่เลขบ้านเลขรถจะออกสลากเลขที่ตั้งสำนักงานจะให้โชคนะครับเลขจะอยู่ในนี้นะครับนะเลขที่ตั้งสำนักงานออฟฟิศนะครับเลขบ้านเลขรถเลขอายุแม่อยู่ในนี้นะถ้าจะเสี่ยงหวยนะถ้าไม่เสี่ยงก็ไม่ต้องเสี่ยงแต่ว่าพูดถึงถ้าจะเสี่ยงจะอยู่ในนี้นะชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับช่วงนี้คุณจะโฟกัสไปในเรื่องของรายได้ลาภผลคุณระวังนะครับท้องลำไส้นะครับช่องปากนะครับจะมีปัญหาด้วยในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมถุนจะมีลาภผลประโยชน์บางอย่างตกเข้ามาสู่ตัวเช่นมีคนมาเลี้ยงข้าวคุณนะครับมีคนมาให้การช่วยเหลือในกิจกรรมบางอย่างของกับคุณดีมากในช่วงนี้แต่มันเสียคือจะมีคนมาจ้องจับผิดคุณเป็นพิเศษช่วงนี้คุณระวังคดีความนะครับ และปัญหาสุขภาพบ้างนะครับนะชาวเมถุนนะครับเป็นไปลักษณะนี้นะครับระวังมีปัญหากับผู้ใหญ่ ด้วยในช่วงนี้ นะครับนะในดวงของคุณเป็นไป แบบนี้นะครับฉะนั้นแล้วถ้าจะหยิบจับอะไรต่างๆทางการงานให้รีบไปก่อไปสร้างนะครับให้รีบไปก่อไปสร้างนะชาวลัคนาราศีเมถุนอย่ารอโอกาสให้วิ่งเข้าหาโอกาสนะครับนะสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับตัวคุณบางท่านรอการจัดการเกี่ยวกับ หลักทรัพย์เอกสารใบอนุญาตมีความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ